สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูอ้อม เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการหาค่าประมาณของทศนิยม สาม ตำแหน่ง เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนจดใส่สมุดด้วยนะคะ จากการที่เราเรียนการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มหน่วยแล้วนะคะ แล้วก็เรียนการประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้ว วันนี้เราก็จะเรียนการประมาณค่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งกันค่ะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ให้พิจารณาว่าทศนิยมที่ต้องการหาค่าประมาณนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างทศนิยมสองตำแหน่งใด และพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนพัน หรือทศนิยมตำแหน่งที่สาม หรือตัวเลขทางขวานะคะ ถ้าเลขโดดในหลักส่วนพัน ทศนิยมตำแหน่งที่สาม หรือตัวเลขที่อยู่ทางขวาเนี่ยเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะประมาณเป็นทศนิยมตำแหน่งที่น้อยกว่า หรือว่าปัดลงนั่นเองนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักส่วนพัน ทศนิยมตำแหน่งที่สาม หรือตัวที่อยู่ทางขวานะคะ เป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งที่มากกว่า หรือปัดขึ้นนั่นเองนะคะ
เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ข้อหนึ่ง ศูนย์จุดหกสี่สอง เราต้องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็จะต้องพิจารณาว่า ศูนย์จุดหกสี่สอง เนี่ย อยู่ระหว่างทศนิยมสองตำแหน่งใดนะคะ ก็คือ อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหกสี่ และ ศูนย์จุดหกห้า นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็ให้เราดูเลขโดดในหลักส่วนพัน หรือเลขโดดที่อยู่ทางขวา หรือทศนิยมตำแหน่งที่สามนะคะ ว่าเป็นเลขใด พบว่าเป็นเลขสองนะคะ ให้ปัดลง ดังนั้น ศูนย์จุดหกสี่สอง ก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ นั่นเองค่ะ ตอบ ศูนย์จุดหกสี่ ข้อสองนะคะ สองจุดศูนย์เจ็ดแปด เราต้องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก่อนอื่นเราก็จะต้องรู้ก่อนว่า สองจุดศูนย์เจ็ดแปด เนี่ย อยู่ระหว่างทศนิยมสองตำแหน่งใดนะคะ สองจุดศูนย์เจ็ดแปด เนี่ย ก็อยู่ระหว่าง สองจุดศูนย์เจ็ด กับ สองจุดศูนย์แปด นั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็ต้องดูตัวเลขในหลักส่วนพันนะคะ หรือตัวเลขที่อยู่ทางขวา หรือทศนิยมตำแหน่งที่สาม ว่าเป็นเลขอะไร พบว่าเป็นเลขแปด ให้ปัดขึ้น ดังนั้น สองจุดศูนย์เจ็ดแปด ก็จะมีค่าประมาณ สองจุดศูนย์แปด นั่นเองค่ะ ตอบ สองจุดศูนย์แปด
ตัวอย่างถัดมานะคะ หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่ะ ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เราก็ตัดที่ตรงนี้ แล้วดูตัวเลขที่อยู่ทางขวาคือเลขหนึ่งนะคะ ให้ปัดลงก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสองหก นั่นเองค่ะ ข้อสอง สองจุดหนึ่งห้าเจ็ด นะคะ ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ดูตัวเลขทางขวานะคะ พบว่าเป็นเลขเจ็ดให้ปัดขึ้นนะคะ ก็จะมีค่าประมาณ สองจุดหนึ่งหก นั่นเองค่ะ ข้อสาม เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์สาม เราต้องการจะประมาณค่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เราก็ดูตัวเลขทางขวา พบว่าเป็นเลขสาม ให้ปัดลงนะคะ ก็จะมีค่าประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ ข้อสี่ สามจุดศูนย์เจ็ดสอง ต้องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็ดูตัวที่อยู่ทางขวานะคะ พบว่าเป็นเลขสอง ให้ปัดลงก็จะมีค่าประมาณ สามจุดศูนย์เก้า นั่นเองค่ะ ข้อห้า สี่จุดห้าศูนย์สี่ นะคะ ต้องการประมาณค่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า เราก็ตัดตรงนี้เลย ตัวเลขที่อยู่ทางขวานะคะ ก็คือเลขสี่ เลขสี่เนี่ยให้ปัดลงก็จะมีค่าประมาณ สี่จุดห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ข้อหกนะคะ แปดจุดเก้าเก้าห้า เราต้องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็ตัดตรงนี้เลย ตัวเลขทางขวานะคะ ก็คือเลขห้า ให้ปัดขึ้น เก้า บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้า บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปด บวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ จะได้ค่าประมาณเป็น เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ
สรุปได้ว่าจากการที่เราเรียนการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย หรือเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หรือสองตำแหน่งนะคะ ก็ให้พิจารณาเลขโดดที่อยู่ติดกันทางขวาของหลักที่ต้องการประมาณ ถ้าน้อยกว่าห้าก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวาของหลักที่ต้องการประมาณทั้งหมดทิ้ง ทำให้จำนวนในหลักที่ต้องการประมาณเป็นจำนวนเดิม ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับห้าก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้ปัดจำนวนที่อยู่ในหลักทางขวาของหลักที่ต้องการประมาณทั้งหมดขึ้น ทำให้จำนวนในหลักที่ต้องการประมาณเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเป็นจำนวนเต็มหน่วยจะเพิ่มขึ้นหนึ่ง ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง หรือถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็จะเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตามลำดับค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ก็ให้ทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือถ้านักเรียนมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ